เลยนะคะไม่ว่า จะเป็น
ทะเลและชายฝั่ง และการทำประมงอย่างยั่งยืน ให้กับบุคลากรหน่วยงานของรัฐ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่จังหวัดสตูลประจำปีงบประมาณ 2565 ครั้งนี้เป็น
และผู้เข้าร่วมสัมมนาที่เคารพรักทุกท่าน ก็ อำนาจหน้าที่ของหน่วยงานในศรชล.จังหวัดสตูล กับการส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากร ทางทะเลและชายฝั่งและการทำประมง อย่างยั่งยืนของศูนย์อำนวยการชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารท้องที่ผู้บริหารท้องถิ่น รวมทั้งข้าราชการบางส่วนที่ทำงานอยู่ในการนะหรือกรมนเนี่ยลักษณะเหมือนกับกรก็การค้าของมีภาษี ในทางทะเลเป็นเรื่องที่ต้องรับรู้เช่นเดียวกันนะฮะ ผู้อำนวยการศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลจังหวัดสตูลอันนี้ก็สำคัญนะฮะ ใน
ต่อวันนะครับ ก็พิจารณาแล้วก็คือมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องความปลอดภัยและการควบคุมโรคและก็ขับเคลื่อนชีวิตเศรษฐกิจสังคมไปด้วยกันก็นี้
เหล่านี้ผมว่ามันจำเป็นต้องมาพูดคุยกันไม่งั้น ก็จะเกิดเป็นฝักเป็นฝ่ายนะ เกิด
ได้ดำเนินการไว้ซึ่งกฎหมายเขียนไว้ไม่เกิน2 เดือนครับ มันมีเรือบางประเภทที่อาจจะต้องออกอนุญาตแค่เพียง3 เดือนเพื่อให้กรณีที่การเดินเรือในเขตของชาติตูนนี้ก็คือ การรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเรือ โดยสารเพื่อการท่องเที่ยวเรือประมงอะไรก็ตามที่จะต้องให้นายเรือไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือ สิ่ง
เมืองก็เหมือนกันครับก็จะมีอยู่ที่ท่าแพอยู่ที่เมืองสตูลนะครับก็คือเป็นท่าเทียบเรือที่เรือสามารถเข้ามาเทียบท่าได้นะครับเพราะฉะนั้น
ให้เกิดขึ้นกับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นในชุมชนต่างๆซึ่งถ้า รับ
ความคิดพิจารณานะครับตามหลักวิชาการนะครับ เหตุผลและความถูกต้อง ความเหมาะสมเนี่ยฮะโดยมุ่งถึงประโยชน์แท้จริงเนี่ย
กฎหมายกำหนดว่าหากท่านจะมีการนำเข้าหรือส่งออกไปนอกราชอาณาจักร หรือนำผ่านจะต้องได้รับอนุญาตหรือปฏิบัติให้ครบถ้วนตาม
อาจจะมีปฏิการทวงคืนผืนป่าขึ้นมาหลังจากเรากลับขึ้นมาจากผู้ทำผิดแล้วก็ต้องมาฟื้นฟูมันต่อไป สุดท้าย นอกจาก
เราจะมาทำอะไรได้บ้างนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ ประมงหรือกรมประมง หรือรัฐบาลและต่าง
ภาคเอกชนนะคะที่ว่ารวมถึงทุกหน่วยงานที่มาร่วม นะคะแล้วก็หนูขออนุญาต